อ่าวันนี้เราก็มาต่อ อี พี สองกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ อี พี สองกันนะ โอเค let's go ไปรถสุดสี สีเขียว เอ้ย ไม่ใช่ สีส้ม ไปต่อไปต่อ เอ้ย ไปต่ออะไร ไปผิดทางนี่หว่าแล้วมาทางนี้ใช่ไหม อาจจะยังนะ อ้าว เอ้ย มันถูกไหมวะ น่าจะถูกนะ ถูกแหละ ถูกแหละ ไปต่อ ไปต่อ อืม ก็อย่างว่านะ ลดความแรง ความแรงห้าร้อยนะครับ แล้วคันเนี้ย ใครกระโดดออกก็รอดไป ใครไม่กระโดดก็เรียบร้อย อ่ะ แล้ว แล้วก็มาอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ ก็ตามที่สัญญานะ ที่ อี พี หนึ่งที่เราพูดกันน่ะ ต้องให้เป็นหนึ่งหมื่นคนแต่ก็ไม่ทันแล้ว อุตส่าห์รอ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะไม่โทษคนดูอยู่แล้ว เราก็จะทำถึงด่านที่สิบนะ ว้าย ล่วง อ้าว นี่ ไปต่อ ไปต่อ อ้าว ยังไม่ได้เสกรถ <laughs> ยังไม่ได้เสกรถเลยมาแงนแงนแงนและโอ้โห จะรั่วเราจะไปอย่างเลี้ยวรัวแห่รวดเร็ว ถูกแล้ว จะเลี่ยงความเร็วรถด้วยความเร็วแสงนะ นี่เราจะไม่สนนะ มันยากแค่ไหนเราก็จะปรับมุมนี้นะ เออ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ผ่านไปได้นี่หว่า มัน มันก็ไม่ต้องล่วงล่วงล่วง <laughs> แล้วเราจะมาขิงทำไมวะเนี่ย สุดท้ายก็ล่วงอยู่ดี ไม่เป็นไร ไปกันต่อ ตอนนี้เวลา สามสิบนาฬิกาหกสิบห้าล้านนาที ไปกันต่อ รอบนี้เราจะไม่ล่วงอย่างแน่นอน อ่า นี่ไง เห็นไหม ไม่ล่วง เอ้ย คนมันเก่งอะนะ เออ คนมันเก่งนี่มันช่วยไม่ได้นะ วันนี้เรามาอยู่สู่โหมดหินแล้วนะ ยุคหินคนป่านะ อุกะละกะละอูอูนะ แบบ บิงกะละบะ บิสมิลลามูกินะอาอานี่อินะอูอีอีอาอีอูอีอาอีนะ ไปต่อไปต่อ ไหนล่วง อ้าว เมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะ มันเป็นแบบ โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ แต่มีใจแน่ๆนะนะเอามาสมินลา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 นะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ต้องไป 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 ต้องไปขวาสิครับ ขวาร้ายไง <laughs> แล้วเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า ขวาร้ายแล้วเราจะมาขวาทำไมวะเรามาแล้วไม่สนเพราะขี้เกียจ ไปทางอื่นละมาทางนี้นี่แหละ เออ ไปทางซ้ายอีกไปทางซ้ายอึ๊ดขยับไปทางซ้ายขยับไปทางขวาขยับไปขยับไปอีกนิดนึงเอ้ยเกือบร่วงเกือบร่วง ว้าวว้าวเกือบตายเกือบตายเกือบหลับแต่กลับมันได้ Oh my god Oh my god ใครขับวะนี่อ้าวลืมไปตัวเองขับนี่หว่า ไปต่อคนดูขำขี้มูกไหลเลยมั้ง ขำขี้มูกไหล ขำตดแตก นะ ทุกคน เราก็จะขับไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะ เราควรทำอะไรดีคิดไม่ออกอะ่ะไม่รู้แบบว่า ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีว่าเราลงคลิป one block ดีทุกคน ดีไหม ไมครับอะคลิป one block อะ น่าจะดีนะ เพื่อให้แบบถ้าไม่มีอะไรทำก็เดี๋ยวไปทำ one block แล้วกันเอางี้ทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้า เราทำ one block ก่อนแล้วค่อยมาต่อ อี พี สามของอันนี้นะ ได้ไหมทุกคน มันจะได้แบบ ว่าเราทำให้เสร็จเลยดีวะไอเนี้ย เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วกัน one block ค่อยทำ มันจะได้จบเป็นเรื่องๆไปเลยแล้วถ้าทุกคนนะ ถ้าอยากให้ ทำอันนี้ต่อ อี พี สามไปเลยก็ให้พิมพ์คอมเมนต์คำว่าต่อ แต่ถ้าไม่อยากให้ทำ อี พี สามต่อไป แล้วให้มาทำอย่างอื่น ก็พิมพ์ว่าไม่ต่อแล้วบอกชื่อเกมที่อยากจะให้ทำ แต่ถ้าบอกว่าไม่ต่อเฉยๆเดี๋ยวผม จะไปทำ one block นะครับทุกคนโอเคนะ แล้วนี่เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วนี่ด่าน ด่านที่เท่าไหร่วะผมมองไม่เห็นอ๋อนี่ไงด่านที่สิบแปดนะ โอเคด่านที่สิบแปด โอเคละ ไปไปไป นี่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  รถมันแรงอะช่วยไม่ได้เนาะ นี่นี่นี่ นี่ นี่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  นี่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  แล้วขับแค่ไม่เกินไม่เกินยี่สิบนี่เราจะยังจะมาแบบเน้นเน้นเน้นเหมือนคนขับรถคนดัง เน้นเน้นเน้น ตอนตอนนี้เกินยี่สิบแล้วเฮ้ย เฮ้ย ทำทำฮะทำไมเรามาโผล่ตรงนี้ นี่ไม่มันที่ไหนเอ้ยทำไมรถเราเป็นสีฟ้า ตอนแรกเป็นสีส้มไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ หรือว่าเรา ไม่รู้นะ ต้องไปทางนี้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยเราไปผิดทางไหมวะนี่ ไม่ใช่ไหมอะเราต้องถอย เราเรามาถูกไหมวะนี่ เราต้องเราต้องถอยถอยเอออาลูก <laughs> สุดท้ายก็เรียบร้อย เราน่าจะต้อง ไม่ใช่คันส้มอ่านี่คันนี้ โอ้ เราต้องไปทางนู้นหรือเปล่าใช่ไหมต้องมาทางนี้แหละ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเราต้องมาทางนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม จริงนะเออ ไม่ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องมาทางนี้ หรือเปล่า เออใช่เราเราต้องมาทางนี้เพราะตอนแรกที่เรามาเราต้องขึ้นทางนี้ขึ้นไปเออก็ว่าทำไมคุ้นๆในสะพานนั้น <laughs> จำได้ว่าผ่านมาแล้วสะพานนั้นนะ เออนะ โอเคไปไปไป ขับรถอย่างไม่เร่งรีบแต่ทุกคนเร่งรีบใช่ไหมล่ะ พูดเหมือน อี พี หนึ่งอีกแล้วโอ้โห แล้วเราจะมาพูดซ้ำทำไมนี่ทุกคนช่วยบอกหน่อย แล้วผมจะมาพูดซ้ำทำไม ทำไมไม่บอกตัวเองวะ อ่าตอนนี้เราถึงด่านที่ยี่สิบกันแล้วนะครับผมอ่า ผมก็จะไม่ร่วงเหมือน อี พี ก่อนนั่นแหละทุกคนนะมันกากนะครับ โอเคผมจะไม่ร่วงแล้วผมผมจะไม่แบ